สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับ FC ของผมนะครับทุกคน นะทุกคนเลย ก็ดูเอานะครับว่า ผมนำเอา พระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเอามาให้ชมนะครับ ว่าด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงการแยกพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเป็นยังไงนะครับการแยกพิมพ์เป็นยังไง ว่าพิมพ์ใหญ่ดูยังไงพิมพ์เล็กดูยังไง ผิวพรรณพระที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับก็เอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชม ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้ทราบว่า เราจะได้ไปเลือกสรรหาได้ถูกต้องนะครับสรรหาได้ ถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น พระพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งพระพิมพ์ใหญ่นั้นจะ ไม่มีรอยเนื้อเกินประมาณปลายมือปลายไม้ของผมนี่นะครับมันเรียบๆองค์นี้ แสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ถ้ามีรอยเส้นๆนูนๆขึ้นมาแสดงว่าพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ที่มีหางตัวอุดที่เบนมาทางขวา แต่ไม่ใช่ว่าตัดลงตรงกลางตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าเบนมาทางขวาไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กแล้วเบนมาแบบนี้ถือว่าปลอมทันทีเลยนะครับ ถ้าเบนมามากๆอย่างนี้ นะปลายหางนี่ตรงๆกว่านี้นะถือว่าปลอมเลยนะครับ พิมพ์เล็กจะต้องตัดตรงอย่างเดียวเลยงอตรงกลางนี่อย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยไม่มี เส้นนูนขึ้นมารอยแตกนะครับ นี่คือด้านหน้า ส่วนด้านอื่นคุณก็ FC ก็ดูเอาเองนะครับว่าผิวพรรณเป็นยังไง รอยสันด้านขอบเนี่ยจะมีทุกองค์นะครับของพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงแต่พิมพ์อื่นนั้นผมไม่รู้นะ ส่วนด้านหลังครับด้านหลังนี่เลยครับจะต้องเป็นงี้อันนี้จะมีรอยนิ้วมือกดเนี่ยนิ้วหัวแม่มือกดประมาณเนี้ยครับนี่คือด้านหลัง อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ FC เนี่ยนะ สวยงามมากนะครับพยายามค้นหามาให้ FC ได้ชมให้ศึกษานะครับจะได้ไปเลือกพระ ของพ่อปาน ชนิดไก่หางพวงที่หายากมีราคาแพงเนี่ยเราจะได้ เลือกได้ถูกต้องนะครับเลือกได้ถูกต้อง นะพอมีความรู้แล้วเราไปค้นหาตามตลาดเนี่ยเราจะค้นหาได้ถูกต้องซึ่งมันไม่ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น ไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายาก คนไหนอยากได้ก็กริ้งกรังมานะครับราคาพอสมควรครับ ขอ FC โชคดีนะครับสวัสดีครับ